ใช่ครับ
เปิดที่พี่ก่อนนะฮะ
ไม่แล้วก็ ต่อ
โอเค5 4
สวัสดีค่ะ สวัสดีจังหวัดอยุธยาด้วยนะคะ ตอนนี้วันนี้ค่ะ ตามคำสัญญาเลยใส่เสื้อแดงมาแบบนี้ มาเอาใจแฟนคลับน้องโซ่นะคะ วันนี้เรามาตามติดชีวิตน้องโซ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๊คเห็นผมผอมกินอ้อยเพิ่ม
นี่มาถึงเลยบ้าเหรอ นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะน้องโซ่
อยู่ที่ปางช้างจังหวัดอยุธยาครับผม
โอ้โหชอบน้องช้างน้องช้างทำอะไรเอ่ย
น้องช้างกำลัง
เหยียบกันอยู่
จีบเลยครับตอนนี้ หัวไข่เลย
โอ้โห คือจริงๆแล้วน้องโซ่เรียนอยู่ที่นี่ไหมคะ
เรียนอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะมาเขาถือให้ตัวเองนะเท่ เขาถือให้อ่ะเรียนอยู่ที่นี่ที่โรงเรียน
เรียนอยู่นี่ครับโรงเรียนเตรียมนานาชาติจังหวัดอยุธยาครับ
ค่ะ เมื่อเช้าไปมาแล้วเนาะแต่พี่ไปไม่ทันเป็นไงบ้างคะไม่เจอเพื่อน
ไปมาแล้วครับ เพื่อนจบหมดแล้วครับเจอแต่รุ่นน้องครับก็
ค่ะ
ดีใจครับที่ได้กลับไปโรงเรียนโรงเรียน พัฒนาขึ้นเยอะมากเลยครับตอนนี้
ค่ะหล่อสุดในโรงเรียนเลยไหมคะสมัยเรียน
โอ้โหมันเป็นธรรมดาแล้วพี่
โถโซ่อะ
<laughs> ล้อเล่นครับ
ค่ะ
มัน ส่วนมากไม่ค่อยสนใจเรื่องหล่อนะครับส่วนมากจะตั้งใจเรียนกันมากกว่าครับ
ค่ะ ดีมากนะคะที่เป็นการโกหกคุณครูไม่ได้ค่ะอ้าวทั้งวันไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่พะเนียดช้างเนาะ
ใช่ครับปางช้าง
ซึ่ง ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากคุณผู้ชมแล้วน้องโตจะขึ้นช้างไหมเนี่ยขี่ช้าง
ขึ้นครับ
ปกติขี่ช้างไหมคะ
เคยมาครับ
ค่ะ
ก็เคยมาตอนเด็กๆแล้วก็เคยตกช้างครับ
ตกช้างด้วย
ตกช้างตัวเล็กๆครับ ลูกช้างครับ ตก ช้างป่า
ก็เลยพูดเนอแบบนี้เลย
ใช่ครับสมองไม่มีอะไรเลย
แล้ววันนี้กล้า
กล้าครับพี่แจ๊คขึ้นเป็นเพื่อน
ฮะ
กล้าอยู่แล้วครับ
เขาใส่ขาสั้นตัวเองจริงเหรอ
จริงครับผม
ค่ะขี่ช้างเนาะ
ขี่ช้างพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมแต่เดี๋ยวถามนิดนึงก่อนเขาบอกว่าโซ่กับช้าง เป็นสิ่งที่ผูกพันกันมีอะไรนะไกล
ต้องบอกก่อนนะครับว่าโซ่กับช้างนี่จะคล้ายๆกับโซ่กับแฟนคลับครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าคล้องใจไว้ด้วยกันครับ
มีเล่นนานนะ กินนาน
นานอยู่เหมือนกัน
หล่อมาก
ซอโซ่แล้วก็ชอช้าง
ค่ะก็เดี๋ยวนอกจากขี่ช้างแล้วก็เดี๋ยวจะตามน้องโซ่ไปหลายๆที่เลยเนาะไปไหนบ้างคะ
ไปร้านอาหารต่อครับร้านอาหารสายทอง
ค่ะ เลี้ยงข้าวเม่า
เลี้ยงครับวันนี้
โย
กุ้งครับ ช้างเพื่อนผมเลย
อยากกินช้างมากกว่าจังเลยอ่ะ
บาปนะช้าง คอคาดเลย
ดูตัวนั้นนี่ดูตัวเล็กนี่ตัว นั่น ดูตัวนู้นนี่ตัวที่ขี่กันอยู่ดูดิ ตัวเล็ก
คันขาวพี่มันเอา ขาปุ๊บแล้วก็มาถูกับ
เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ชีวิตช้างกับโซ่นะคะตามไปเลยค่ะ เอาให้อย่างนี้เลยเหรอ
พี่ครับให้ได้ไหมครับ โยโย่ เดี๋ยวใช่ไหม
โซ่ช้าๆนะโซ่ช้าๆนิดนึงนะพี่ยังไม่ได้ขับโทษนะคะขอโทษหน่อยนะ ไม่เอาแล้ว
โย Are you sure?
เฮ้ยเฮ้ย
ภาษาอังกฤษป่ะ
Are you elephant ดิ แกเป็นช้างหรือเปล่า เรียกตัวนู้นดิโซ่
นางเกี่ยวกล้องจ้ะ
โอเค อ่ะ โอเค บัตรค่ะ รูปหนึ่งนะอีกรูปหนึ่ง อันนั้นหนึ่งสองอ้าว
มันเลือกด้วยอ่ะ ตัวเล็กไหมพี่มีตัวเล็กข้างหน้า
โดนช้างเตะ
มา
ไม่เอาแล้ว
ไม่มีตัวไหนเอาจากมือโซ่
ไม่เอา
เอาใหม่พี่โซ่ยังไม่ได้รูปเลย
Yeah.
ขอบคุณครับด้วยช้าง โชว์ช้างเหรอ
โชว์ช้างฉันก็มีเหมือนกันช้างกับโซ่มีอะไรเหมือนกันเนี่ย โอ้มันไม่สนใจอ่ะ มันไม่สนใจโซ่เลยว่ะ
ป้านิ่งน่องดินิ่งน่องสน
เคี้ยวยาก
เฮ้ยเขาเอาอันนี้อ่ะ
มันเคี้ยว
นี่มันแก่แล้วมั้งพี่
วางให้เลย
ฮะ
กลัว